ยังอยู่กันที่กิจกรรมของกรมชลประทานนะครับไปแลกกันที่นครศรีธรรมราชกันมั่งครับอาทิตย์ที่นครศรีธรรมราชครับสำนักงานชลประทานที่สิบห้านครศรีธรรมราชก็ได้จัดกิจกรรมหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมชลประทานนะครับหกราชการงานของแผ่นดินนะครับ น้ำพระไทยรินลั่งลุ่มน้ำปากพนังร่มเย็นครับ นายไตรรัตน์ชัยรัตน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดงานนิทรรศการหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมชลประทานหกราชการงานของแผ่นดินพระไทยนามพระไทยรินลั่งลุ่มน้ำปากพนังร่มเย็นนะครับพร้อมได้มอบโลเกียรติคุณแก่กลุ่ม บริหารชายน้ำดีเด่นระดับประเทศสองกลุ่มนะครับจัดขึ้นที่ศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายปริญญาสักขนายกผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบห้าพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งมีทั้งการเสวนาวิชาการนะครับการบริจาคโลหิตและก็การจำหน่ายสินค้าเกษตรของเกษตรกรครับ
กิจกรรมนัดเนี่ยนะ
ครับ
สำหรับการจัดนิทรรศการหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมชลประทานหกราชการงานของแผ่นดินนามพระไทยรินลั่งหลุมนามปากพนังร่มเย็นก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีโดยกรมชลประทานค่ะเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก่อตั้งขึ้นแรกวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าตลอดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบปีค่ะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ได้มุ่งมั่นทุ่มเทดำเนินงานเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำภายใต้การบริหารจัดการเพื่อการจัดการน้ำอย่างทั่วถึงเป็นธรรมแล้วก็ยั่งยืนโดยมีโดยการมีส่วนรวมอย่างสมดุลค่ะทางในด้านนิเวศวิทยาแล้วก็สิ่งแวดล้อมตลอดจนการป้องกันแล้วก็บรรเทาภัยจากน้ำกันค่ะโดยกิจกรรมดังกล่าวค่ะกรมชลประทานก็ได้กำหนดจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะในระหว่างวันที่สิบสามถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีการนำเสนอผลงานนวัตกรรมงานชลประทานอันเกิดจากการบูรณาการองค์ความรู้ที่แตกต่างหลากหลายมุ่งสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยแปดสิบ ควบคู่ไปกับนิทรรศการบนโลกออนไลน์ไปกันค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นซ่องพื้นที่นะครับที่จัดงานหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมชลประทานนะครับ